สวัสดีครับโจนะครับจากนิสสันเอ็กซ์ชัวบางบัวทองนะครับ เช้าวันนี้ก็อยู่ที่โชว์รูมนะครับ วันนี้ก็ช่วงบ่ายมีการไปอบรมนิสสันรุ่นใหม่นะครับที่จะเข้ามาในช่วงมอเตอร์โชว์นี้นะครับแต่เช้านี้นะครับโจจะพาไปชม กระบะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เตรียมจะส่งมอบนะครับก็เป็นนาวาร่า รุ่นคาลิเบอร์นะครับเป็นรุ่นแคปเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็คันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนิสสันคิกแล้วก็นิสสันอเมร่ารถทดลองขับนะครับจอด รออยู่เผื่อลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะลองขับก็มาทดลองขับได้นะครับ ที่โชว์รูมก็มีรถไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นเจ้าของเจ้านายเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพาไปชม คันนี้เป็นรุ่น แคปเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ ถ้าเทียบกับ Black Edition ก็เป็นสเปคเดียวกันนะครับออปชั่นเครื่องยนต์ต่างๆเป็น สองจุดสาม นะครับ แต่คันนี้จะ ยังไม่มีการติดตั้งคิ้วซุ้มล้อแล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ นาวาร่าสองคันนี้นะครับ คันนี้เป็นรุ่นแคป เอส แอล นะครับ ตัวเริ่มต้นของ Navara Cab นะครับ ส่วน อีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็น รุ่นที่โจจะพามาชมนะครับก็เป็น Caliber เกียร์ออโต้นะครับนี่เลยเป็นสีเทานะครับเป็นเทาเข้มนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้จะไม่ได้ผลิตสีเทาแลมโบนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสีเทาสีบอลเงินสีดำแล้วก็สีขาวมุกนะครับ นี่เลยดูจากด้านหน้านะครับ ดูจากด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้า interlock เหมือนกันนะครับอันนี้ แต่เป็นกระจังหน้าที่เป็น ครอบด้านข้างก็จะเป็นโครเมียมนะครับส่วนรุ่น Black Edition จะเป็นสีดำด้านนะครับ นี่เลยส่วนไฟหน้าก็จะเป็นคอร์ส ไอ แอล อี ดี สี่ดวงเหมือนกันนะครับแต่ว่ารุ่น Caliber เป็นรุ่น E นะครับก็จะไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะครับ แถวนี้นะครับก็จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้ลูกค้า จองไว้แล้วก็ มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวโจพาไปดูกันนะว่าติดตั้งอะไรกันบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้ก็คือ Navara King Cab Caliber รุ่น E นะครับเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับก็จะเป็นเทอร์โบคู่แล้วนะครับสำหรับเกียร์ออโต้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเลยนะครับสำหรับ Navara Caliber เกียร์ออโต้คันนี้นะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ แผงประตูด้านข้างก็จะเป็นหนัง สีดำเดินตะเข็บได้สีเทาแบบนี้ นะครับก็จะมาจากโรงงานนะครับ ดูห้องโดยสารนะครับ นี่คือเบาะหนังที่ เปลี่ยนหุ้มใหม่นะครับก็คือจากเดิมนะครับ จากโรงงานก็จะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้ก็ เปลี่ยนให้กับลูกค้าไปนะครับอันนี้ ก็เลือกลายเป็นเย็บ แนวนอนแบบนี้นะครับ นอกจากนี้หน้าจอ คอนโซลต่างๆคันนี้ก็เป็นคอนโซลของ Nissan Terra นะครับก็นำมาใส่รุ่น Navara รุ่น Euro ไฟว์ แล้วนะครับอันนี้ก็จะสวยงามนะครับ ดูดีขึ้นเลยนะครับนี่นอกจากนี้นะครับเกียร์ออโต้ที่เป็นเจ็ด speed นะครับสามารถเล่น manual mode ได้ด้วยนะครับ นี่คือ แอร์ก็ปรับอุณหภูมิได้นะครับ เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็รุ่น Euro ไฟว์ ก็สังเกตง่ายๆนะครับก็จะมีปุ่ม พี ดี เอฟ มาให้นะครับ กระจัดเขม่าวควันต่างๆนะครับ มาดูพวงมาลัยกันต่อนะครับพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับมี Cruise Control ล็อกความเร็วให้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อันนี้เลย นอกจากนี้ฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็น ควบคุมเมนูต่างๆนะครับเพิ่มเสียงวิทยุหน้าจอเปลี่ยนสถานีต่างๆนะครับแล้วก็ตัวควบคุมหน้าจอหน้าปัดตั้งค่าต่างๆนะครับอันนี้ ส่วนด้านข้างนะครับไฟหน้าตัวนี้ก็จะมี เป็นออโต้ให้ด้วยนะครับ เปิดปิดไฟหน้าเป็นแบบออโต้ นะครับ แผงด้านล่างขวามือนะครับก็จะมี parking sensor นะครับกับระยะถอยหลังสี่จุดก็สามารถกดปิดเปิดได้นะครับกด trip meter reset ต่างๆตั้งค่าการเดินทางต่างๆแล้วก็กดเปิดฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็มีปรับเพิ่มแสงลดแสงหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะครับอันนี้เลย กระจกมองหลังก็ยังเป็นปรับแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ กล้องมองภาพก็รอบคันเลยเห็นแล้วนะครับเนี่ย ด้าน หน้าด้านรอบคันนะครับส่วนด้านข้างก็กดไปอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็น ใช้ด้านข้างเวลาเราจะจอดเทียบฟุตบาทต่างๆนะครับส่วนเกียร์ถอยหลังก็เข้าเกียร์ถอยหลังกล้องหลังก็จะขึ้นมาด้านหน้าเลยนะครับหน้าจอแบบนี้นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับอันนี้ เดี๋ยวไปดู ช่องแคปกันนะครับสำหรับ Navara ก็เพื่อนๆอาจจะได้ทราบอยู่แล้วว่าเป็นแบบ Open Cab นะครับเปิดแคปได้กว้างตั้งฉากเก้าสิบนะครับ นี่เลย ใส่เบาะแคปไปแล้วนะครับ อันนี้ ส่วนพนักพิงหลังเดิมก็จะเป็นผ้านะครับอันนี้ก็เปลี่ยนหุ้มหนังให้ใหม่นะครับ เลือกสีดำเดินตะเข็บได้สีเทา แบบนี้นะครับ ครับ ให้ดูจากด้านหน้านะครับ Navara King Cab Caliber เกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับเทอร์โบคู่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับพร้อมกับหลังคาแคลิบอยซีรีส์ห้านะครับคันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมลูกค้าเน้นการใช้งานนะครับก็เลยไม่ได้เลือกเป็นรุ่น Black Edition นะครับแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคันที่โจพาชมก็คือเป็นรุ่น Navara King Cab Caliber รุ่น E นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เน้นการใช้งานนะครับแล้วก็ไม่ได้เน้นแต่งอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับก็ คุ้มค่าในการใช้งานนะครับคันนี้ Caliber อยู่ที่ราคา แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ข้อดีก็คือเราสามารถ ได้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed พร้อมกับเทอร์โบคู่เลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าอัตราเร่งต่างๆถือว่าตอบสนองการใช้งานได้ดีเลยนะครับนอกจากนี้ยังสามารถปรับเป็นการขับแบบ manual mode ได้ด้วยนะครับสำหรับ Navara Caliber คันนี้นะครับ